การโจมตีทางไซเบอร์เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา โดยแฮกเกอร์จะพยายามหาช่องโหว่ในการโจมตีองค์กรโดยสแปม Phishing Social Engineering Attack โดยพบว่ามีจำนวนมากถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นการโจมตีแบบ Phishing ค่ะ วันนี้เราจะพามาดูวิธีการตรวจสอบ Phishing อย่างง่ายๆ และ solution ในการลดความเสี่ยงการถูกโจมตีแบบ Phishing ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกระต่าย สินค้าที่คุณกระต่ายสั่งพร้อมส่งแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าคุณกระต่ายสะดวกโอนชำระค่าสินค้าเลยไหมคะ
ชำระค่าสินค้าเหรอคะคุณแนน เอ ทางเราทำเรื่องชำระไปแล้วนะคะ เห็นมีอีเมลจากบริษัทคุณแนนนะคะ ส่งมาว่าเปลี่ยนวิธีการชำระเงินเป็นตัดบัตรเครดิตแทน แต่ก็กรอกข้อมูลบัตรเครดิตไปแล้วก็ทำเรื่องจ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่แนนเพิ่งเช็คกับทางบัญชีมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ยังไม่มียอดโอนของคุณกระต่ายเข้ามาเลย และทางเราไม่ได้มีการเปลี่ยนวิธีการชำระเงินด้วยนะคะ รบกวนคุณกระต่ายเช็คอีเมลอีกทีได้ไหมคะ ทางเรามั่นใจเลยว่าไม่มีการเปลี่ยนวิธีการชำระเงินแน่นอน
จริงเหรอคะ ยอดเยอะซะด้วย งั้นเดี๋ยวต่ายรีบไปเช็คก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวรีบติดต่อกลับนะคะ สวัสดีค่ะแบบนี้น่าจะโดน Phishing Attack เข้าแล้วล่ะค่ะ Phishing Attack หรือการโจมตีแบบ Phishing นะคะ เป็นการโจมตีทางไซเบอร์ โดยใช้เทคนิคการหลอกลวงให้เหยื่อหลงเชื่อค่ะ อย่างเช่นอีเมลปลอม ลิงก์ปลอม เว็บไซต์ปลอม ข้อความปลอมนะคะ หลอกให้เหยื่อหลงเชื่อและเปิดเผยข้อมูลความลับต่างๆของเราค่ะ อย่างเช่นหมายเลขบัตรเครดิต รหัสผ่าน หรือข้อมูลส่วนบุคคลของเราค่ะ เพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่างค่ะ เช่น การขโมยข้อมูลนะคะ การถ่ายโอนเงินจากบัญชีของเหยื่อ หรือแอบติดตั้งมัลแวร์ที่เป็นอันตรายลงบนคอมพิวเตอร์ของเหยื่อโดยที่เหยื่อไม่รู้ตัวค่ะ ซึ่งแฮกเกอร์พุ่งเป้าการโจมตีไปที่ผู้ใช้งานปลายทางหรือพนักงานขององค์กรค่ะ ซึ่งเป็นส่วนที่เปราะบางและถูกโจมตีได้ง่ายที่สุด การโจมตีแบบฟิชชิ่งนี้นะคะ มีความเติบโตอย่างมากเป็นประวัติการณ์ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ค่ะ แล้วเราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรนะคะ หรือลดความเสี่ยงในการถูกโจมตีอย่างไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ การสร้างความรู้เรื่องการโจมตีแบบฟิชชิ่งให้กับผู้ใช้งานปลายทางหรือพนักงานขององค์กร เป็นส่วนสำคัญอย่างมากในการป้องกันการโจมตีแบบฟิชชิ่งค่ะ เรามาดูวิธีการตรวจสอบฟิชชิ่งอย่างง่ายๆกันค่ะ อีเมลปลอมมักถูกส่งมาจากโดเมนสาธารณะเช่น Yahoo Gmail หรือ Hotmail เราควรดูที่อยู่อีเมลของผู้ส่งเป็นอันดับแรก ควรเช็คให้แน่ใจว่าเป็นอีเมลที่เรารู้จักหรือไม่ ส่วนข้อความปลอมมักส่งข้อความและลิงก์แนบมาให้ เนื้อหาจะเป็นเรื่องที่ดึงดูด ใช้จิตวิทยาหลอกให้ผู้ได้รับข้อความนั้นดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่แฮกเกอร์ต้องการ เช่น เรื่องเงิน แจกของฟรี ได้รับรางวัล เป็นต้นค่ะ อีเมลปลอมมักจะแนบไฟล์แปลกๆมาให้ เมื่อตรวจสอบที่อยู่อีเมลหรือชื่อผู้ส่งอีเมลแล้ว หากยืนยันแหล่งที่มาไม่ได้ และมีข้อความให้กดลิงก์หรือให้เปิดไฟล์แนบ อย่าเปิดไฟล์แนบเหล่านั้นเด็ดขาดนะคะ เพราะอาจมีมัลแวร์ที่อาจเป็นอันตรายต่อคอมพิวเตอร์ หรือเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของคุณ หากไม่แน่ใจให้ลองโทรถามหน่วยงานนั้นๆก่อนค่ะ แฮกเกอร์มักจะสร้างเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อหลอกให้ผู้ใช้ยืนยันข้อมูลความลับต่างๆ เช่น มีข้อความเตือนว่าบัญชีของคุณไม่ปลอดภัยให้ส่งรหัสผ่านเพื่อยืนยันการทำรายการ หรือแกล้งทำเป็นคนที่คุณรู้จัก และต้องการความช่วยเหลือด้านการเงินอย่างเร่งด่วน อีเมลปลอมอาจขอให้เราคลิกลิงก์ที่แนบมาในอีเมล ให้ตรวจสอบ ยู อาร์ แอล ของลิงก์นั้นก่อนว่าน่าสงสัยหรือไม่ และอย่าเพิ่งกดจนกว่าเราจะแน่ใจ หรือโทรถามเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก่อนค่ะ อีเมลปลอมมักสะกดคำผิดหรือใช้ไวยากรณ์ผิด สไตล์การเขียนข้อความในอีเมลอาจจะแตกต่างไปจากการใช้ภาษาปกติ และอาจมีข้อผิดพลาดในการสะกดคำ ซึ่งจะต้องสังเกตให้ละเอียดรอบคอบ ไม่เช่นนั้นอาจตกเป็นเหยื่อได้ค่ะในปัจจุบันมีเครื่องมือด้าน ไอ ที มาช่วยให้องค์กรสามารถบริหารจัดการเพื่อป้องกันการโจมตีแบบฟิชชิ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ Sophos PhishThreat เป็นโซลูชันการจำลองการโจมตีแบบฟิชชิ่งและการฝึกอบรมผู้ใช้งานปลายทางที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ช่วยลดความเสี่ยงในการโจมตีแบบฟิชชิ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านโปรแกรมการให้ความรู้ และทดสอบความตระหนักรู้เกี่ยวกับภัยคุกคามแบบฟิชชิ่งของพนักงานในองค์กรค่ะ โดยจะจำลองการโจมตีแบบฟิชชิ่งอัตโนมัติส่งไปให้พนักงาน และมีการฝึกอบรมด้วยวิดีโอที่เข้าใจง่าย ทันต่อเหตุการณ์ปัจจุบัน และมีการรายงานผลที่องค์กรสามารถนำไปวางแผนพัฒนาปรับปรุงกลยุทธ์ในด้านความปลอดภัยขององค์กรต่อไปค่ะ ซึ่ง Sophos PhishThreat นะคะใช้งานได้ง่ายมากๆค่ะ โดยมีขั้นตอนดังนี้ การฝึกอบรมที่เข้าใจง่าย มีหลายโมดูลให้เลือก มีสีสันสวยงามทำให้เพลิดเพลินไปกับการฝึกอบรมค่ะ และยังได้รับความรู้ให้มีความระมัดระวังในการคลิกอีเมลต่างๆอีกด้วย ซึ่งเป็นประโยชน์ทั้งต่อผู้ใช้งานเองและต่อองค์กรเลยค่ะ หากได้รับอีเมลต้องสงสัยให้คิดก่อนคลิกนะคะ ตรวจสอบข้อมูลผู้ส่ง ตรวจสอบเนื้อหา ตรวจสอบลิงก์ภายในอีเมล ก่อนตอบกลับ หรือให้ข้อมูลใดๆทุกครั้งนะคะและการนำเทคโนโลยีในด้านความปลอดภัยมาช่วย ก็จะทำให้องค์กรสามารถบริหารจัดการในด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ ได้ดีและรอบด้านมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆสนใจ ไอ ที Solution ในด้านความปลอดภัยนะคะ ติดต่อ ไอ ที Essential ได้เลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรามี ITE Channel แล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ บ๊ายบาย